ชวบแฮปแฮป สวัสดีสวีดัตยามเย็นเพื่อนๆที่น่ารักของพีพีนะจ๊ะวันนี้อยู่กับน้องนิว
สวัสดีครับพี่
อยู่กับพ่อบ้านด้วย วันนี้นะเพื่อนๆนะเรามีรถสวยๆมาฝากกันนะฮะก่อนรับชมคลิปสถานตั้งไหนครับน้องนิว
อยู่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบพระพีหรือแถวกิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2สวนกุหลาบไปได้
เข้าพระราม2ได้เข้าสุขสวัสดิ์ได้เข้าประชาอุทิศได้
ได้ครับพี่ ได้ เทียนทะเลก็ได้
เข้าเชียงทะเลก็ได้นะครับใกล้ๆไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมวันนี้นะครับเรามีเป็น Isuzu ครับ D-Max นะครับเพื่อนๆปี 2003 4 ประตูด้วยนะครับผมเป็น cab 4นะครับแล้วก็มีกันชนหน้าสเลดมีสปอตไลท์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟหน้านี่ใสกิ้งเลยไม่เป็นดีไซน์ด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่รถหรือลูกสนุกเนี่ยทำไมมันเงางามวับแวบได้ขนาดนี้ฮะมาพร้อมกับล้อ 18 นิ้วนะ TE 37 เพื่อนๆให้ไปด้วยเลยผมบอกเลยนะแสนนิดเดียวคันนี้ นะครับสีนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะเงางามวับแวบวุบวิบกันเลยทีเดียวเชียวขอดูท้ายนิดนึงได้ไหม แม็กไลเนอร์เนี่ยนะ
ไลเนอร์
ครับผมช่วงนี้เหนอไปหน่อยฮะ เสียงสวยสะอาดอยู่ไม่มีขนอะไรหนักนะดูสิฮะเป็นพระเอกด้วย ฮีโร่ โอเค พอแล้วฮะเล่นมุกแค่นี้พอปิดไปเลย แล้วก็ท้ายเพื่อนๆนะสวยสะอาดนะครับเห็นไหมฮะ ลืมบอกไปน้องนิว นี่รถดาราด้วยนี่
ทำไม
นักร้องดังด้วย
ทำไมถึงเป็นดารา
รถพี่หนุ่ยฮะ
อ๋อพี่หนุ่ยยังไงอะพี่
<laughs> อัมพลฮะแล้วก็ลำพูนเพื่อนๆ น้ำตาจะไหลเห็นบอกว่าทะเบียนให้โชคด้วย
ใช่พี่สวยเลย
กทแปลว่าอะไรครับน้องนิว
กำทองพี่
กำทองกำทองแล้วก็มาหาเงินแล้วก็ก้าวหน้าด้วยเลข9อีกต่างหาก
ได้บวกครับ
คิดบวกเอาขอบคุณครับ
<laughs>
เอ้ยทำไมต้องเล่นก่อนอ่ะ สวยเพื่อนๆแล้วก็มีซุ้มล้อนะฮะ แล้วก็บันไดเหยียบข้างนะครับแล้วก็มีกันศาสตร์นะครับรถถือว่าสวยงามนะเพื่อนๆซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะคันนี้แสนตุยๆเดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อยไหมเพื่อนๆมาภายในสักนิดนึงดีกว่า หูกระจกมีไฟด้วยนะ ครับ สวยงามจริงๆนะฮะแผงประตูสวยงามนะตัวนี้เป็นกระจกธรรมดานะครับผมแล้วก็เป็นเบาะกำมะหยี่ด้วยนะฮะจะสวยเดิมจริงนะฮะขอฟังเสียงเครื่องยนต์สักนิด รถติดชึ่งเนียนกิ๊บๆไม่มีปัญหากันเลยทีเดียวเชียวนะเพื่อนๆนะบันไดเหยียบสวยสะอาดซอกมุมเดิมนะครับรถสีเดิมนะไม่ได้กลับสีแต่อย่างใดพวงมาลัยก็ยังสวยอยู่นะครับ นะฮะเรือนไมล์นะครับแล้วก็หัวเกียร์ช่องเก็บของช่องแอร์พวกนี้ก็ยังเดิมหมดเลยนะผ้าราคาก็ยังสวยงามอยู่ สวยนะเนี่ยไปฝั่งนู้นกันดีกว่าฝั่งนี้ก็สวยงามนะครับนี่ฮะแผงประตูเรียบร้อยซอกมุมเดิมนะครับคอนโซล สวยนะครับแล้วก็ช่องแอร์นะครับแล้วก็ front นะครับ นี่ฮะ สะอาดนะช่องเก็บของเป็นไงก็สะอาดสะอ้าน นะครับเบาะกำมะหยี่นี่ยังอยู่อยู่เลยกระจกธรรมดานี่นะฮะถ้าเพื่อนๆอยากได้เป็นไฟฟ้าก็ไม่มีปัญหานะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราใช้กระจกธรรมดาไงให้เหมือนไฟฟ้าเพื่อนๆนะเนี่ยครับผมนะครับเอ๊ะน้องครับรถกระจกไฟฟ้าป่ะฮะ
ไฟฟ้า
ยังไงฮะ ทำไมน้องดูไหลตึงๆนะฮะ ได้
ปวดแขนหมดแล้ว
โอเค แล้วก็ บานหลังเพื่อนๆนะครับก็เป็นกระจกธรรมดาเหมือนกันนะครับข้อดีก็อาจจะ service ง่ายนะครับไม่ต้องมีรางมอเตอร์ไม่ต้องมีไฟฟ้าให้ยุ่งยากเอาไว้ใช้งานอย่างเดียวเลยก็ได้นะ เบาะหลังก็สวยงามนะครับสวยจริงๆนะครับเบาะคู่หน้าก็ยังไม่มีขาดนะครับแล้วก็ผ้าหลังคายังสวยงามอยู่ โอเค คันนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเหล็กก็ยัง ใช้งานได้อยู่นะครับแล้วก็ไฟ LED นะครับหลังคาก็ยังสวยนะครับที่ให้ดูไปแล้วห้องเครื่องเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโอ้โหดูฟังเสียงกรประตูเพื่อน ห้องเครื่องนะก็สวยสะอาดนะครับ คานหน้าเดิมนะครับนี่ฮะ ซอกมุมเดิม แล้วเครื่องเป็น 2005 เทอร์โบด้วยนะครับคันนี้เป็นมังกรทองนะปี 03 นะครับผมดูซะก่อนนี่ แวบ ไม่มีไอ แล้วก็เลอะไปเนี่ยไม่มีฟันนะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวผ้าหลังคาเดิมโอเคเอามาฝากเท่านี้ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆเพื่อนๆนะครับไม่แพงเลยนะแสนตุยๆ Isuzu นะครับ D-Max นะเพื่อนๆนะ ปี 2003 นะ cab 4 4 ประตูนะฮะล้อ 18 นิ้ว TE 37 สวยๆเลยนะฮะนี่ครับผมโอ้โห บอกเลยว่าไม่แพงนะครับไม่แพงเลยคันนี้แสนกว่าบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆเอ๋ยต้องรีบแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะไม่ทัน คันนี้พี่พีเปิดราคาแค่ 145,000 บาทมารับไปใช้งานเลยนะครับราคานี้บอกเลยไม่แพงนะฮะ D-Max นะครับไม่ใช่แคปนะ4ประตูเพื่อนๆล้อแม็กก็หมื่นกว่าบาทแล้วครับ ราคานี้บอกเลยไม่แพงจริงนะฮะ มาดูฝั่งนู้นก่อนนี่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ สวยระยะไกลของเรา Isuzu Dmax 145,000 บาทมารับไปเลยนะจ๊ะขอบคุณครับ